Saw the world turning in my sheets.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนิสรินริยาสค่ะ มาจากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเดินทางมาเรียนที่ โรงเรียนของ เพ้นท์เล็บที่สุขุมวิทนะคะ ดิฉันทราบมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ มีความสนใจมาก ซึ่งดิฉันมีอาชีพเป็นครูสอนเต้นค่ะ แล้วก็ดิฉันอยากจะเปลี่ยนอาชีพตอนนี้มาเป็น ทำความเสริมสวยกับเรื่องเล็บ การเพ้นท์เล็บตกแต่งศิลปะนะคะ แล้วก็ เริ่มเรียนได้วันนี้เป็นวันที่ 6 ค่ะ แล้วก็ เรียนเริ่มแรกมีความรู้สึกว่าตื่นเต้น หลังจากนั้นมีความชำนาญมากขึ้นในการจับ พู่กันนะคะ แล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องอะคริลิก ซึ่งดิฉันไม่เคยทราบมาก่อนว่าอะคริลิกคืออะไร พู่กันการจับนะคะ แล้วก็ตอนนี้วันที่ 6 แล้ว ดิฉันได้เปลี่ยนมาเป็นของ 3D เจลนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ชอบมากค่ะ เป็นอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ หลากหลาย แต่จริงๆแล้วการเรียนนี่ก็คือมันจะมาผสมผสานกันเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เราต่อเนื่อง แล้วก็สร้างสรรค์มีความสร้างสรรค์เกี่ยวกับการเพ้นท์และทำศิลปะนะคะ ต่อเลยค่ะค่ะ